สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ ในการวัดชิ้นงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวัดเข้ามุมต่างๆ เช่นเข้ามุมเสาหรือว่าวัดทั้งแท่งเสานะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยชิ้นงานที่เราจะทำการวัดเข้ามุมเพื่อทำการตัดนะครับ หรือว่าทำการทำเป็นแบบก็ตาม เช่นการตัดกระเบื้องปูพื้นนะครับ ตามมุมอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าการวัดชิ้นงานใน มุมที่มันด้านไม่เท่ากันนะครับ เช่นมุมด้านอย่างนี้นะครับผม หรือว่ามุมเป็นด้านอย่างนี้ หรือว่าการจะวัดแบบลึกเข้าไปข้างในนะครับ หรือว่าวัดมุมโค้งก็ตามมุมพวกวงรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางทีเนี่ยการ ใช้ไม้บรรทัดในการวัดเนี่ยบางทีการวัดเนี่ยมันก็ไม่เป๊ะเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็บางทีก็ล่าช้านะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการจะวัดมุมในลักษณะหลายหลากแล้วก็แม่นยำนะครับในคลิปนี้ผมจะมาทำตัวช่วยนะครับ ในการที่จะทำการวัดมุมได้แบบหลายหลากนะครับ มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็ทำการวัดมุมได้แบบสบายๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่ยุ่งยากรวดเร็วดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะครับผมสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำกันนะครับ ก็จะเป็น เศษกล่องกระดาษนะครับผมเราตัดมาความกว้างประมาณสามนิ้ว ส่วนความยาวก็สิบนิ้วถึงหนึ่งฟุต หรือว่าจะสั้นกว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าต้องขึ้นอยู่กับชิ้นงานที่เราจะทำการวัดนะครับ แล้วก็มี ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับนี่ที่มีขายในร้านยี่สิบบาทก็มีนะครับนะเมื่อเราได้ ตัดมาแล้วนะครับ ทีนี้วิธีการทำก็ง่ายๆเลยนะครับ เราก็เอาไม้ เสียบลูกชิ้นนะเอามาเลยนะครับ คือมันง่ายหรือว่าใครจะเหลา ไม้ไผ่อะไรก็ได้นะครับผมให้เราเอาไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ มาเอามาเสียบที่ในรูของกระดาษนี้เลยครับผมนี่ เสียบไปอย่างนี้ อ่า เสียบให้หมดทุกรูเลยนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับอุปกรณ์ตัวช่วยในการเข้ามุมรูปแบบต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ทดลองนะครับในการเข้ามุมแบบต่างๆกันให้ดูนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาวัดเข้าแท่งเสาสี่เหลี่ยมกันก่อนนะครับ เราก็ดันไม้นะครับ จัดไม้ให้ชิดนะครับ นี่ครับได้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นมุมที่เราวัดจากเสานะครับ ที่เราก็นำมาขีดที่กระดาษหรือที่แบบของเรานะครับ ที่กระเบื้องอะไรนะครับ ก็จะง่ายนะครับ นี่รวดเร็วเลยนะครับ เราก็ตกแต่งนิดหน่อยนะครับ นี่ก็ได้แล้วนะครับ เป็นแบบเสาวัดมุมที่เป๊ะๆแม่นยำครับ ต่อไปก็เป็นการวัดเข้ามุมแบบเสานะครับ เป็นมุมเหลี่ยม ซึ่งวิธีการก็ทำแบบเดียวกันนะครับ นี่เราก็ได้มาแล้วตามแบบนะครับที่ เสา ส่วนวิธีการนี้ก็เป็นการเข้ามุมแบบหลายๆเหลี่ยมนะครับ ซึ่งถ้าใช้ไม้บรรทัดวัดเนี่ยก็จะค่อนข้างยุ่งยากเลยทีเดียวนะครับ วิธีการนี้ก็แค่ดันไม้เข้าไปแล้วก็ วัดให้ได้ขนาดก็ถือว่าใช้งานได้เลยนะครับ นี่ครับก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามแบบที่เราวัดนะครับ ก็ได้แนวขอบที่ตรงเลย แล้วก็เราก็นำมาขีดกับชิ้นงานนะครับ ต่อไปก็เป็นการวัดเข้าโค้งนะครับ ไม่ว่าเป็นเสาโค้งหรือรูปแบบชิ้นงานโค้งก็ดันอุปกรณ์ตัวช่วยเข้าไปนะครับแล้วก็จัดไม้ ให้แนวชิดชิ้นงาน แล้วก็ นำไปขีดกับ ตัวแบบที่เราจะทำการตัดนะครับ ก็ได้เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ที่มานำเสนอเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เป็นไงครับผมสำหรับอุปกรณ์ที่ช่วยในการวัดเข้ามุมในรูปแบบต่างๆ ก็ใช้งานได้ไม่เร็วเลยนะครับผมแล้วก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับ ใครที่ต้องการความรวดเร็วความแม่นยำอะไรเนี่ยเนี่ยทำแบบอย่างนี้นะครับ ในการวัดมุมเราไม่ต้องอาศัยการ เทียบวัดอะไรให้ยุ่งยากก็ใช้ตัวนี้ก็ทำงานได้รวดเร็วเลยนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็เลยนำมาเสนอเอาไว้นะครับขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ